ค่ะ จอดรถอีกแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนี่กับ my love อีกแล้วนะคะนี่นะคะเราจะมาสร้างมาสคอตกัน ไปกันเลยที่ go go เด็กผู้หญิงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวโค้งหน้าเราอยากได้หน้ากลมๆแก้ป่องๆอุ๊ย มีหน้าแมวด้วย แต่มาสคอตเราไม่ใช่แมว
เรียบร้อยเก่งค่ะถอยรถแบบตรงแจ๋วเลยแต่ช่องว่างระหว่างรถอะออกได้ไหมอะ
หุ่นเดี๋ยวนะ แบบนี้
เออ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้
ความรีบเลยฮะยังไงฉันก็ต้องจอดให้ได้
แบบไหนดีแบบนี้หรือ
ว่าตัวเองเนี่ยจะออกมายังไงแล้วดูคุณเขาออก
นี้
ดูสิ กระโปรง
เอ้ยแบบนี้สวย
อ๋อ
คือจริงๆเออนะมันคือมันไม่มีทางออกอ่ะ
อ่า
เนี่ย
แล้วดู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 
นี่สวยมาก
จอดตรงนะตรงเนี้ยเลยแต่ประตูเปิดไม่ได้เพราะว่าติดรถคันอื่นละแล้วเขาก็เลยโอเคฉลาดที่สุดครับปีนหลังเลยค่ะ
ขอจับเจาะไว้อันนี้ก็สวย นี่ โอ้ยไม่ไม่ ไม่สวยเท่าไหร่หรอก
ปีนหลังมาไงเปิดไม่ได้แล้วฮะเปิดซ้ายเปิดขวาไม่ได้แน่น ปีนหลังค่ะปีนหลังมุด ตรงกระโปรงท้ายรถค่ะแล้วก็ออกมา
อันนี้แหละน่ารักละ
เบาะท้ายมันคงจะแบบพับเก็บยาก
เนี่ย เออไม่เอาจะเอาอันเดิม
ก็เลยมุดออกมาข้างหลังได้ ถ้าเบาะท้ายเป็นแบบช่องเล็กๆให้ออกมาแค่เอามือแหย่เข้าไปเนี่ยคงออกไม่ได้
อ่า
อ่าก็ลีลาแตกต่าง
นี่อันนี้ก็ได้อะ
ออกประตูกันมาบ่อยแล้วหาทางออกคนอื่นแล้วก็เหนียวกัน
ต่อไปก็ผมหลังนะคะ
รถบรรทุกดอกไม้ไฟมาแล้วก็บรรทุกประทัดมานะอยู่ที่ประเทศจีนแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุเข้าครับทุกท่านครับมันเกิดผลยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ
นี่ดีกว่าเป็นผมปิวๆ
นี่ฮะ
โอ้ย
คือเป็นอุโมงค์ทางลอดเหมือนถ้าเกิดบ้านเราก็ต้องเรียกว่ามอเตอร์เวย์นะฮะ ดูฮะนี่ฮะ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บอยู่อย่างนี้นะฮะนี่เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาครับก็วันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เขาเข้าไปดับเพลิงเรียบร้อยหมดแล้ว
หน้าตาฮาฮามากเลย
นะก็เห็นบอกว่าผู้ชายที่ขับรถคันนี้มาก็รอดชีวิตนะครับบอกแค่เพียงว่าเขาบรรทุกประทัดมาเท่านั้นเองนะครับทั้งหมดก็ห้ากล่องนะก็
ตัวตาค่ะ นี่ตาเป็นมิโครแล้วเนี่ย
ไปประสบอุบัติเหตุชนท้ายเข้านะฮะแล้วก็เกิดเหตุแบบนี้ขึ้นมา คือมันไม่ได้อย่างเดียวนะฮะมันตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเนี่ยฮะประทัดทำงานประทัดทำงาน
คิ้วก็
จากจีนจากจีน
ค่ะ
นะฮะ
อ่าไปดูข่าวนี้นะคะ ต่อเนื่องกันไปในบ้านเราค่ะสำหรับคนที่ชอบในเรื่องของการไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเนี่ยก็จะเป็นแหล่งข้อมูลความรู้ต่างๆนะคะ
ต่อไปก็จมูกค่ะโอ้ยอยู่ดีนะ
หลายคนบอกว่าได้ไปดูแล้วเนี่ยก็เหมือนกับได้เติมความรู้ในสมองของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะคะ ล่าสุดนี้ก็บอกว่าคนไปเที่ยวกันเยอะค่ะเขาเตรียมแล้วนะจะแปลงให้เป็นแบบระบบดิจิทัลแล้วค่ะ เพื่อจะได้ทำให้คนที่เข้าไปชมภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติเนี่ยรู้สึกตื่นตาตื่นใจกันมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดึงดูดความสนใจของใครหลายๆคนด้วยนะคะ
นี่นี่ก็
เป็นการเปิดเผยมาค่ะจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ท่านวีระโรจน์พจนรัตน์ค่ะท่านบอกว่ากรมศิลปากรเองตอนนี้มีการรายงานมาแล้วนะ
จมูกโด่งมาก
บอกว่าผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาเรื่องต่างๆค่ะ อย่างเช่น ด้านของแหล่งเรียนรู้มรดกศิลปวัฒนธรรม ในส่วนของพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยไปเจอข้อมูลว่าอย่างนี้ มีผู้เข้าชมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติทั่วประเทศเลยตัวเลขอยู่ที่ เก้าล้านสี่แสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบหก คน เพิ่มจากเดิมเนี่ย ห้าแสนกว่าคนนะคะ
นี้ก็ได้ค่ะต่อไปก็ปาก
สองการดำเนินงานด้านโบราณสถานค่ะ มีการพัฒนาแหล่งศิลปวัฒนธรรม นอกจากนี้ได้มีการดำเนินการจัดทำเป็นเอกสาร แล้วก็เตรียมพูดคุยแล้วนะ หารือในเรื่องของการเสนอวัดแล้วก็โบราณสถาน เพื่อขึ้นบัญชีมรดกโลกชั่วคราว
เดี๋ยว
หก แห่งด้วยกัน เรื่องที่สามค่ะ
แบบนี้ละกัน
เรื่องของภาษาและก็หนังสือ
ต่อไปก็เอียหู
ตอนนี้มีการรายงานเข้ามานะคะบอกว่าตอนนี้มี
โอ้โหยังไงก็ได้
ทรัพยากรจดหมายเหตุที่จัดเก็บทั้งหมดเนี่ย
เอาคุย
สี่ล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยรายการด้วยกัน
หนวด หนวดไม่มี เป็นผู้หญิงไม่มีหนวด
และทรัพยากรจดหมายเหตุที่แปลงเป็นดิจิทัลแล้วเนี่ย สี่แสนกว่ารายการ ส่วนหนังสือที่จัดเก็บไว้เนี่ยประมาณสองล้านกว่าเล่ม
เอาไม่เอาแก้มเราไม่ใช่ผู้หญิงฟุ้งฟิง
แล้วก็มีเอกสารโบราณที่จัดเก็บไปแล้วเนี่ย สามแสนรายการนะคะ
<laughs> เซเลอร์มูน
ทั้งนี้ทั้งนั้นปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหนังสือที่จัดหาเข้าใหม่เนี่ยประมาณ สี่หมื่น กว่าเล่มเหมือนกัน มีการนำเอาเอกสารสำคัญซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารโบราณค่ะ
แบบนี้ดีกว่า
เข้าไปอยู่ในระบบดิจิทัลแล้วเนี่ย หนึ่งหมื่น กว่ารายการด้วยกันนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ทางด้านของช่างสิบหมู่และก็สถาปัตยกรรม ตอนนี้ก็จะมีการผลิตผลงานในสาขาจิตรกรรม
เสื้อ
ศิลปะประยุกต์ ประณีตศิลป์และประติมากรรมนะคะ รวมทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเก้า รายการ
เอ้ย
ส่วนงานทางด้านของสถาปัตยกรรมก็มีรูปแบบที่ดำเนินการออกแบบหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
ต่อไปเป็นเฮสหมวกนะคะ
รายการค่ะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า การจัดแสดงนาฏยศิลปะและก็ดนตรีนะคะ เขาบอกว่าจะมีการจัดแสดงเฉลิมพระเกียรติและจัดแสดงภายในประเทศแล้วจัดแสดงนอกราชอาณาจักรรวมทั้งหมด
เราจะสร้างเทปไอ้แบบน่ารักน่ารักมากก็ได้
สองร้อยหกสิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะคะอ่ะก็เป็นความคืบหน้ามานะคะ คือคนเที่ยวพิพิธภัณฑ์กันเยอะขึ้นด้วยเราก็น่าดีใจนะคะเอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนนะคะ และเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ มาดูเหตุการณ์ที่ต่างประเทศกันค่ะ จะพาไปดูนะคะ เรื่องของรถบัสนักเรียนที่ฮังการีค่ะ ชนเสาตอม่อ ปรากฏว่าเด็กถูกไฟคลอกตาย สิบหก คน สักครู่ค่ะ
สวัสดีสมาชิก มา และ แบบนี้นะคะเดี๋ยวนะ นี่ ต่อไป มือ นี่มันเดนเละนี่ว่า อืม มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
ข้นหวานหอมมันได้ง่ายๆใหม่ที่พอมอนบีอร่อยง่ายตามใจคิด การดูถูกตัวเอง ว่าคนไทยทำไม่ได้ มันถึงจุดสิ้นสุดแล้ว
แบบนี้ดีกว่า
ดูในเซนซีรีส์
แบบนี้
จากมหากาพย์วรรณกรรม
เดี๋ยวนี่เป็นอะไร
รามายณะ สู่อภิมหาซีรีส์สุดยิ่งใหญ่แห่งปี ที่ทุ่มทุนสร้างกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท สีดาราม ศึกรักมหาลงกา เรื่องราวความรักสุดยิ่งใหญ่ของนางสีดา สตรีผู้มีความงามเป็นเลิศ
นางไม่ใช่คนธรรมดาทั่วไปนางถูกสิ่งลงมาจากสวรรค์
และพระรามร่างอวตารแห่งพระนารายณ์
ข้าเห็นดวงเทพพระเป็นเจ้าตกอยู่ในร่างมนุษย์ทั้งคู่ต่างอวตารลงมาเพื่อปราบเหล่ามารอสูรและสร้างความชอบธรรมให้แก่โลกมนุษย์พวกเขาจึงต้องผ่านการอภิเษกเราจำเป็นต้องจัดพิธี
แบบนี้ก็สีตาด้วยนะสีตาหนึ่ง
เพื่อหาคนที่คู่ควรกับเจ้าใครก็ตามที่ขึ้นสายธนูได้ผู้นั้นจะเป็นสวามีของสีดาคนเดียวตลอดชีวิตข้าคือกษัตริย์แห่งกรุงลงกาเพราะนอกจากข้าแล้วไม่มีใครสามารถขยับมหาธนูลั่นได้แน่ข้าจะนำสีดากลับไปยังลงกา
เสร็จแล้วค่ะ save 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 เรียบร้อยค่ะ
เปิดมหากาพย์ตำนานรักตำนาน
ต่อไปนะคะ เรามาดูพื้นหลังกันเลยอลุยใบเกิด
ยี่สิบสาม มกราคมนี้ ระเบิดศึกพร้อมกันทั่วประเทศ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มาไปเตอร์ น่าจะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใหม่รอเลสมินแคป ยาวนาน รอเลสมินแคป
ผมเสียเพราะโครงสร้างถูกทำร้ายไม่หยุดจนแห้งแบนต้องเติมฟิลเลอร์ใหม่ เอลซา Total Repair Balm ด้วยแนวคิดเดียวกับฟิลเลอร์เติมร่องแตกจัดการร่องรอยห้าปัญหาผมเสียผมสวยเจิดจรัสเมื่อได้เติมฟิลเลอร์ห้าปัญหาผมเสียจัดการได้ในหนึ่งเดียว
เดี๋ยวนะ ขอตั้งเป็น คลิปแบบ
L'Oreal Elseve Total Repair Balm นิวทรีเคล็ดลับกระชับรูขุ ขน สั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สี่ ศูนย์ หก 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 สี่
เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเราไปตั้งค่าไปดูไป
มาถึงเช้าวันอาทิตย์นะครับเหลือประมาณหนึ่งสัปดาห์หรือวันที่ยี่สิบแปดมกราคมตรุษจีนนะวัน
เราไปตั้งค่าใน YouTube กันเลยดีกว่าค่ะ
จ้าค่ะ
ใหม่ของชาวจีนก็ปีนี้คนจีนก็เดินทางกลับบ้านกันเยอะครับไปดูวันที่สิบสามมกราคมวันเดียวเนี่ยคนจีนเดินทางกลับประเทศเอากลับประเทศก่อนห้า
เรามาตรงนี้ทำไมเราต้องเข้าไปในช่องตรงนี้
แปดล้านคนนะวันเดียวนะ
อลิสจ๋าลาก่อย
วันเดียวแล้วเขาก็คาดการณ์ว่าเทศกาลนี้น่าจะมีคนเดินทางกลับบ้านเนี่ยโอ้โหหลายร้อยล้านหลายร้อยล้านนะครับซึ่งในห่วงเวลาตอนนี้เองทั้งยอดจองตั๋วรถไฟแล้วก็รถโดยสารเต็มทุกเที่ยวแล้วนะครับมีชาวจีนเดินทางกลับบ้านรวมทั้งสิ้นก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองล้านคนนะครับนี่ฮะก็เป็นบรรยากาศที่ก็กำลังจะคึกคักแล้วฉลองตรุษจีนกันอย่างยิ่งใหญ่ปีเจียโชคดี
เป๊ะเลยอะ ต่อไป
ทีนี้กดไทย เออ ไม่ต่อ ตกใจ
ก็ต่อนะฮะก็เป็นมวยไป
ที่ประเทศอุรุกวัยนะคะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ ที่นั่นก็เป็นเทศกาลคาร์นิวัลประจำปีนะคะ บรรยากาศก็คล้ายๆกับปาร์ตี้แฟนซีขนาดใหญ่เลยค่ะดูสิเขาก็ยักย้ายก่ายสะโพกกันนะคะพี่น้องประชาชน
โอเคบ๊ายบาย